เอานุ้ไปไหนอะ
ไม่เห็นมีเลย มาร์คมาหน่อย
เพื่อนเล่นอยู่ป่ะครับ ไม่น่าจะมีนะ น่าจะมีนะ
นู่น airdrop ตกไกลๆนู่นนะ
ไปเลยปะ
ไปไปก็ไป
มาเลยครับ ไป
ถนัดวนยิงเปล่า ถ้าเจอตัวผมวนให้ก่อนนะ ถ้าไม่เจอก็ลงไปเก็บเลย
มีคนมีคนมีคน เฮ้ย เป็นไรวะ เฮีย ยิงมาจากบ้านหลังนู้นเปล่า แล้วแล้ว มีสองตัวใส่ชุด คลุมนะ
Marked a location.
น็อก ตายหนึ่ง เหลือชุดคลุมอีกคนหนึ่ง นายอยู่บนบ้านอยู่บ้านอยู่บนบ้านเนี่ย สัตว์เอ้ย อยู่บนบ้านชั้นสอง เฮ้ยเบอร์หนึ่งโดนเหรอ เฮีย
Enemies ahead!
มาข้างหลังเหรอ เฮียเฮียอยู่หลังอยู่หลัง ไอสัตว์เอ้ยสมองหน่อยสมองหน่อย
ใครมีโยนหน่อยพี่เดี๋ยวผมไปชุบเอง
สัตว์เอ้ย ไอตัวนั้นตายหมดละ ยืนดูหน่อยนี่มันมาเปล่า
ไม่ไม่ ผมหามันอยู่เนี่ย
มันอยู่มันอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านหลังเนินอ่ะ
เหรอ หลังสีอะไรสีสีสีแดงวะ ชี้เป้าหน่อย ข้างหลังน่าจะตายหมดแล้ว ไหนวะ เหี้ยเบอร์หนึ่งตายเบอร์โปรดเบอร์เก่งด้วย <laughs> เหี้ย วนเลยวะ
ไม่เห็นมันเลยมันอยู่ตรงไหน
เหี้ย
โอ้โอ้มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว
เหี้ย เห็นละเห็นละ เดี๋ยวระเบิดนะระเบิดระเบิดระวัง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 ผมเฟี้ยงระเบิดไป เฮียข้างหลัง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 
ข้างหลัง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 
อะไรกันวะเนี่ย วันลมญาติไงวะ คว้างสโมกเหรอ แล้วอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ไอสัตว์เอ้ย
อุ้ยข้างหลังก็มีข้างหลังก็มีข้างหลังข้างหลัง
ไอ้เหี้ย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามา
ปิดประตู อะไรวะ
เราต้องหนีนะมั้งหนีไปที่อื่นดีกว่ามั้ง
หนีไม่ หนีไงอะ
สโมกเสร็จรถอะ
มีรถอยู่อะ
รถร้องไงจอดนี่น่ะ
เดี๋ยวเลือดฟูก่อน
มีสโมกอะโยน โยนใส่รถอะ
ผมมีอยู่อะใครโยนไม่แม่นอะผมมีสองอันอะทิ้งให้ละ
เดี๋ยวผมโยนให้
เดี๋ยวแค่นั้นนะ มีระเบิด
เดี๋ยวผมวิ่งไปเอาให้นะ
มีระเบิดด้วยอันหนึ่งอะ อ่ะระเบิด
เดี๋ยวผม
เฟี้ยงระเบิด
เดี๋ยวผมวิ่งไปเอารถให้นะ
ผมเฟี้ยงระเบิดไปแล้วเห็นปะ
เรียบร้อยแล้ว
โอเคโอเค ไอสัตว์อยู่ อยู่ไหนวะ ไปไปไปขึ้นรถ ไปไปไป ขึ้นละ เอ๊ะตัวนั้นมันอยู่ไหนวะ
Enemies ahead!
ตายไปโดน
นี่เหรอพี่
ลงไหนลงนี้เหรอ
นี่ไหม นี่แหละ
สัตว์อยู่ไหนวะ
ไม่รู้ ยิงมาไหน
ไอตัวที่ยิงไอมินิอ่ะมันน่าจะนอนอยู่อ่ะ เอ้ยไล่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  สัตว์โอ้ยสัตว์เอ้ยมันกำลังขี่รถไป เฮ้ยมันมีตัวซ้อนเว้ย
Enemies ahead!
ไปไล่ไล่ละ ไอสัตว์เอ้ย เดี๋ยวจะดูฝั่งนี้ฮะตัวนี้ก็มี
เดี๋ยวมันก็วิ่งมาแล้วบงบีบมันนั่นมันโดนบง วงไม่โดนมันนี่หว่า
วงมันอยู่มันเปล่า
เออ
ฮะ อย่าบอกนะเยี่ย
วงอยู่กับมัน
เอาแชมป์ไปเลยไหมเอาแชมป์ไปเลยไหมอย่างเงี้ย
วงอยู่กับมันเลย วงอยู่กับมันด้วย
แต่รถอยู่กับเรานี่ ใช่ไหม
ใช่ แต่รอบสุดท้ายเราวิ่งรถชนบ้านมาเลย มันยิงแล้วมันยิงแล้ว
มัน
เพื่อนเพื่อนต้องตีตีวงหน่อยเพื่อน
มันยิง
ตีวงไปชนหลังบ้านนะผมว่าน่าจะได้
อ๋อ
เนาะ เหลืออีกสี่ตัว
อีกตัวหนึ่งตายวงไปแล้วมั้งนะ
ไอ้เหี้ยไม่เห็นมันเลย
มันอยู่ในบ้านเพื่อน
ทั้งสามตัวเลยเหรอ
บ้านแดงอ่ะเพื่อนหลังบ้านแดงอ่ะ
เอาไงเนี่ยอัดยาก่อนอัดยาก่อน
ยิงประ
มีใครมียาน้ำไหม
ยิงประตูแม่งเลยเพื่อน
แบบ
มีใครมียาน้ำไหม
ยิงประตูก่อน
มีมีมีป๋องหนึ่ง
โอเคไม่อัดยาเลยปะ
เดี๋ยวยิง ยิงยิงประตูไว้ก่อน
เอารถชนหน้าประตูเลยเพื่อน
เนี่ยสโมกสโมกสโมกใครใคร ใครคว้างสโมกอ่ะ
ไป ไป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 
นั่นนั่นนั่น
วงมาแล้ววงวงมาแล้ววงมาแล้ววงมาแล้วเร็วเร็วเร็ว
ไป วิ่งชนประตูเลยนะ
วิชนหน้าประตูมันเลย
ไป
ขับไปเลย
ไปเลยไปเลย
ไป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  เอา ลงทำไมลง
ไปเลยไปเลยไปเลย ตกรถ
เดี๋ยวเร็ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
จ่ายไม่ไปแต่แต่แรก จอดก้อนหินก้อนก้อนหินก้อนหินนี่แหละก้อนหินแหละ
เนี่ยหลังเนินหลังเนิน นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
นี่หลังเนินเนี่ยจอดนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เล่นได้นี่ตรงนี้
นี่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  จอดจอด
ได้อยู่ตรงเนี้ย
ยิงรถทิ้งเลยเพื่อนยิงรถเลยเอาไว้กำบัง
เดี๋ยวอ้อมให้เดี๋ยวอ้อมให้
ยิงรถทิ้งก่อนเพื่อนเดี๋ยวรถระเบิด
เดี๋ยวออกมา ออกมานะเอาใครฟังระเบิดเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันอยู่ต้นไม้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 ใต้ต้นไม้นี่ ใต้ต้นไม้นี่
โอ้ย
Enemies ahead!
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ใต้ต้นไม้
ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน
มันมาแล้วมันอ้อมมาแล้วมันอ้อมมาแล้วมันอ้อมมาแล้วยิงเลย
มาแล้วมาแล้ว
สวย
เพิ่งชบเดี๋ยวเพิ่งชบบวกเลยเพื่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงหาเพื่อนก่อน
ไม่เป็นไรมัน มันมีตัวเดียวเมื่อกี้มันมีตัวเดียว ไอสัตว์ระเบิด มันวิ่งมาแล้ว
มา
มา
มันมัน
แล้วสาย
แล้วมาแล้ว
มาแล้ว
อ้อมอ้อมเออนั่นแหละเพื่อน อ้อมนั่นแหละถูกแล้วเพื่อน
สวย สวยเลือดมันน่าจะลดมาเยอะเอ้ย
มาทางทางขวาทางขวา
สวย ฉากนี้มันมาก เรียบร้อย
โอ้สวยมากเพื่อน
อัด
ขอบคุณครับ
อัดคลิปไปทันพอดีเลย
<laughs>
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลง YouTube ให้
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
ตายตายคนแรกเลย
อืม
เรา
สุดยอด ดูได้กี่ศพ